ครับ สวัสดีครับ ก็จะมาอ่านมังงะเรื่อง ระบบซื้อขายระดับพระเจ้านะครับ ก็ไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ เหมิงหวินคงไม่ได้ชอบเรานะ หลิงเฉิง นายช่วยฉันมาแล้วหลายรอบ ที่ฉันได้รู้สึกว่ากับนายมานานแล้ว กิ้ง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 ฮัลโหลครับ ที่จริงฉันมีเรื่องหนึ่งอยากจะคุยกับนาย เธอคงไม่ได้โทรมาสารภาพรักใช่ไหม ถ้าใช่แล้วจะตอบรับดีไหมนะ แล้วถ้าตอบรับไปแล้ว ต้องไปเจอพ่อแม่ด้วยหรือเปล่านะ พ่อแม่เธอชอบผู้ชายแบบไหนกันนะ เจอหน้ากันครั้งแรกต้องมอบของขวัญอะไรให้ดี ถ้าจะแต่งงานกันเลยก็คงจะเร็วเกินไป แต่ว่าชอบลูกสาวมากกว่า คือคืนนี้นายช่วยปลอมตัวเป็นแฟนของฉัน ช่วยรับมือเรื่องหาคู่ของคนในบ้านฉันจะได้ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล นายได้ยินหรือเปล่า ฉันรู้ว่าคำขอของฉันมันเกินไปหน่อย ถ้านายไม่ชอบก็ไม่เป็นไร อะฮ่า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 ที่แท้ให้ปลอมตัวเป็นแฟนง่ายนิดเดียว นึกว่าเป็นเรื่องอะไรซะอีก ฮ่าฉันถนัดอยู่แล้ว เชื่อใจฉันได้เลย แต่ฉันต้องไปส่งของที่มหาวิทยาลัยเปยไคก่อน งั้นพวกเราเจอกัน2 โมงที่นั่นเถอะ 1 ใน 3 ภาพลวงตาในชีวิตคนเรา เขาชอบเรา ใจแตกสลายเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยไว้เจอกัน ตัดภาพมาในโรงเรียนนะครับ เตรียมเปี่ยมไปด้วยวัยรุ่นสาวๆจริงๆ สมกับที่เป็นเขตทิวทัศน์ของมหาวิทยาลัยเปยไค อาจารย์มองสาวอยู่หรอ มีสวยเหมือนฉันไหมคะ ว้าย มองสาวอะไรที่ไหน ฉันกำลังมองหาคนอยู่ จริงหรือเปล่าคะ จริงสิ เธอรู้จักโจซินไหม ได้นัดไว้ที่สนามบาส รอไปได้สักพักแล้ว ยังไม่มีคนออกมาเลย เป็นการแข่งที่รุ่มร้อนแล้ว โจซินเป็นหัวหน้าทีมฟุตบอล ยังอยู่บนสนามน่ะ อ้อ โจซิน เป็นอะไรไหม เจ็บตรงไหนบ้าง ขา จางเว่ย ไม่นึกเลยว่าแกจะตั้งใจชนคนล้ม ตั้งใจอะไรกัน มีใครเห็นหรือเปล่า กรรมการไง ยังไม่ได้เป่านกหวีดเลย ฉันเห็นน่ะ เมื่อกี้นายใช้จุดบอดของกรรมการเพื่อตั้งใจชนคนล้มสินะ แกโผล่ออกมาจากไหนกัน ไม่ฟังหน่อยเหรอว่า ฉันจางเว่ยจะชนะการแข่งขันแล้ว ยังต่อไปชนคนล้มอีกเหรอ ใช่ ถ้าบอกว่าเป็นคนอื่นยังน่าเชื่อถือหน่อย เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นจางเว่ย ทีมน้ำเงินชักช้าจริง รีบเปลี่ยนตัวนักแข่งได้แล้ว สวัสดีครับ อาหารที่คุณสั่งมาถึงแล้วครับ คุณคือพนักงานส่งอาหารที่มีความสามารถรอบด้านคนนั้นไม่ใช่หรอ ฉันเคยเห็นคุณในโทรทัศน์ ความสามารถรอบด้านหรือ นี่ใช่พวกแอดตั้งชื่อฉายาอะไรหรือเปล่า ทีมพวกเราไม่มีตัวสำรอง ฝากคุณช่วยเราเล่นครึ่งหลังได้หรือเปล่า ขอโทษครับ ผมไม่ถนัดเรื่องเล่นบาส ฉันก็รู้เหมือนกันว่าคำขอของตัวเองมันไร้เหตุผล แต่พวกเราเพื่อการแข่งรอบนี้ได้ฝึกซ้อมมานานกว่าครึ่งปี เป็นเพราะอาการบาดเจ็บของฉันทำให้ทีมอาจแพ้ได้ ยิ่งกว่านั้นคือฝั่งทีมตรงข้ามได้ใช้วิธีทำให้เราขายหน้าแบบนี้แล้ว ฉันไม่ยอม ฉันเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง คุณไม่ใช่คนส่งอาหารธรรมดา คุณสามารถนำชัยชนะมาให้พวกเราได้ เพียงแค่เจอกันครั้งแรกไม่คิดว่าเขาจะเชื่อมั่นในตัวเราแบบนี้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วลูกค้าก็คือพระเจ้านะนะ เนื้อเรื่องภารกิจโจซินมอบหมายภารกิจให้ท่าน ตัวแทนสำรองการแข่งบาสเกตบอล เอาชนะกองหน้าจางเฟิง โหลดสกิลชั่วคราวให้กับนายท่าน ซุปเปอร์การเลี้ยงลูก ซุปเปอร์แย่งขโมย ซุปเปอร์3แต้ม รางวัลภารกิจสำเร็จคะแนน100แต้มได้รับ5ดาวจะปรับสกิลชั่วคราวเป็นสกิลถาวรดั้งเดิม หากความสำเร็จของภารกิจเป็นไปได้สูง จะได้รับโอกาสสุ่มลอตเตอรี่พิเศษ1ครั้ง และถ้าเป็นแค่การแข่งแบบสมัครเล่นแล้วก็ ฉันลองทำก็ได้นะ หาตัวสำรองไม่ได้แล้วหรือไง คิดว่าคนส่งอาหารคนหนึ่งจะเปลี่ยนสถานการณ์ได้หรือไง ฮ่าฮ่าฮ่ายอมแพ้ไปเลยไม่ง่ายกว่าหรอ 40 แต้มห่างกัน 40 แต้มงั้นหรือ อาจารย์สู้ๆนะคะ ยังให้รุ่นพี่เชียร์ให้แกอีก เดี๋ยวฉันจะพาแกลงจากสนามให้เอง แค่4นาทีก็พอแล้ว จากนั้นก็เริ่มการแข่งบาสนะครับ พ่อเอกก็โชว์สกิล แล้วไอ้หัวแดงมันก็คิดว่าเจ้าหมอนี่เร็วมาก พ่อเอกก็โชว์เลยนะครับ อะไรกัน เกิดอะไรขึ้น เปิดมาก็3แต้มเลย เก่งเกินไปแล้ว ทำอะไรกันอยู่ตอนออกลูกให้ตั้งสมาธิให้ดี ทำไมให้เขาแย่งลูกได้อีกแล้ว เป็นอย่างที่คาดไว้ฝั่งตรงข้ามจะประมาทจริงๆ ถึงจะพูดว่าไม่ประมาทก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ จะไม่ให้มือใหม่อย่างแกฉวยโอกาสได้อีกแล้ว จะโยนลูกอีกแล้วเหรอ ฮึ เป็นอย่างที่คิดว่าเป็นแค่มือใหม่ทำได้แค่โยนลูกนั่นแหละ อะไรกัน หลอกง่ายเกินไปแล้ว อาจารย์เก่งที่สุด อาจารย์แข็งแกร่งที่สุดแล้วค่ะ ตกลงเธอเป็นคนฝั่งไหนกันแน่ เธอควรเชียร์ทีมซอฟต์แวร์ไม่ใช่เหรอ ไม่นึกเลยว่าจะใช้ท่าหลอกให้จางเว่ยฟาว ครั้งแรกเลยนะที่มีคนกล้าไปท้าทายคนอย่างจางเว่ยอย่างนั้น ที่เขาบอกว่าไม่ถนัดเป็นไปอย่างที่คิดว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา อย่างพวกเราจะเข้าใจได้ ลูกโทษของหลินเฉิงได้1แต้ม เวลา 03.10 แต้ม 07 ห่าง 43 07 กับ 43 นะครับ 3 แต้มของคนส่งอาหารเนี่ย แม่นเกินไปแล้ว น่ารำคาญเป็นบ้า รุ่นพี่ พี่จะไปเชียร์ทีมคู่แข่งทำไม หยุดก่อน ไม่ค่อยได้เห็นแค่นานๆทีจะได้เห็นทีมซอฟต์แวร์เรียกหยุด แต่จางเว่ยเป็นคนที่เข้าร่วมฝึกซ้อมกับ CBA บ่อยอยู่นะ หรือว่าหนุ่มส่งอาหารคนนี้ก็เป็นคนซ่อนตัวจากสมาชิก CBA เหมือนกัน เธอจะไปแข่งความเร็วอะไรกับมือใหม่ คิดดูสิว่าสิ่งที่ได้เปรียบของเธอคืออะไรกัน ส่วนคนที่เหลือทั้งหมด ไปกันคนส่งอาหารให้มิด นอกจากเขาแล้วสมาชิกคนอื่นไม่ต้องไปสน แค่คนส่งอาหารครึ่งหลังฉันจะเอาแกให้ตายเลย ว่าแล้วว่าต้องไม่เอาคนอื่นในทีมไว้ในสายตาจริงๆด้วย เพื่อนร่วมทีมของเราก็ไม่มีความปรารถนาที่จะชนะ ดูเหมือนต้องพึ่งพาตัวเองแล้ว พระเอกก็โชว์ skill เลยนะครับ ดูชั้นสกัดนี่ซะ 3 แต้มอีกแล้ว พระเอกก็ตีตื้นมาเลยนะครับ 17-43 26-43 33-43 40-43 44-45 เหลือเวลาแค่ 10 วินะครับ เอาจริงดิ หรือว่าเขาคิดจะสแลมดังเส้นลูกโทษ ในสมาชิก NBA มีไม่กี่คนที่ทำได้นะ หรือว่าเราจะได้เห็นในวันนี้แล้ว หนุ่มส่งอาหารคนนี้เป็นเทพอะไรมาจากไหนกัน อย่าหวังเลย พระเอกก็หลอกนะครับ นี่อย่างเท่ โอ้โห ดังกับหลัง ในช่วงที่จางเว่ยสกัดเอาไว้ ยังสามารถหมุนตัวโยนลูกได้ด้วย งั้นเหรอ เยส โคตรเจ๋ง ครั้งแรกเลยที่ได้เห็น skill เทพขนาดนี้ หนุ่มส่งอาหารที่ชื่อหลินเฉิงคนนั้น ฉันยินยอมเปิดรายได้รายปีให้คุณเป็นล้านเลย ไม่สิ รายปี10 ล้านไปเลย เพียงแค่คุณเข้าร่วมทีมของพวกเรา เราสามารถพาคุณส่งเข้าทีมชาติได้เลย ว้าย คนนั้นเป็นผู้จัดการของทีมแชมป์ CBA ไม่ใช่หรอ ล่าเหยื่อในที่นี้เลยเหรอ อาจารย์ พวกเราไปเล่นเกมกันเถอะ เดี๋ยวหนูให้ดาวคุณดีไหมคะ หลินเฉิง เดี๋ยว หลินเฉิงรอก่อน ฉันมีธุระเล็กน้อยต้องไปต่อน่ะ คงไปด้วยไม่ได้ ในเมื่อเป็นเรื่องเล็กแล้ว มันจะมีความสำคัญมากกว่าเล่นเกมกับลูกศิษย์อีกหรอ ขอแลกเปลี่ยนก็ช่วยขอดลิงก์ก็พอแล้วนี่คะ หลิงเฉิง ไหนบอกแล้วไม่ใช่หรอว่าจะไปหาคู่ด้วยกันกับฉันน่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้คือ อะไรนะอาจารย์ อาจารย์จะหาคู่หรอคะ แล้วก็จบแล้วนะครับ ก็ไว้ต่อกันใหม่วันหลังครับ ก็บ๊ายบาย